หูบินเลยอ่ะแม่ หูบินเลย
พี่ลียาจะพาน้องไปเที่ยวไหนคะ
บ้านพี่มาเยีย
จะพาไป ส่งพี่ลียาบ้านพี่มาเยียซอจุนครับหูรู้เลย กลัวเหรอคะ จะพาออกบ้านวันแรกนะซอจุนพาไปส่งพี่ลียาที่บ้านพี่ไมเดียนะ
แม่อุ้มซอจุนให้หน่อย
ไงก็อุ้มเองสิน้องไม่อยากให้อุ้ม น้องเดินสำรวจรถอยู่ ยุบยุบโอ้ยจะพาหนูไปไหนเนี่ย น้องจะไม่อยากไปจะอยากอยู่บ้านกับแม่ กับจีเซยอง อ๋อวันนี้พาซอจุนออกนอกบ้านนะครับ ไปไหนเอ่ย ไปส่งพี่ลีที่บ้านพี่ไม่ดีครับผม
พ่อแมวออกนะ
จะพาไปส่งพี่ลีครับ พี่ลีจะไปเที่ยวบ้านพี่ไมเดีย ใช่ไหมคะ ซอจุนอยู่หลังรถอ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายจะพาไปเที่ยวแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยซอจุน โอ้ซอจุนจะต้องไปไหนเนี่ยครับยายซอจุนกลัวครับยังจะพาซอจุนไปไหน ยังจะพาซอจุนไปไหนครับ ยายจะพาซอจุนไปไหนครับยายพาไปเที่ยวเฉยๆลูก
เอาทิชชู่เอา ทำไม
ซอจุน ซอจุนตกใจซอจุนกลัว
ไป ดูดิ
มาส่งพี่ลียาที่บ้านเพื่อนนะคะ กลัวใหญ่เลย ร้อนเหรอครับลูกร้อนเหรอครับ หืม เสียงดีจังเลย หืม ซอจุนครับผม ซอจุน หืม ร้อนเหรอลูกเปิดแอร์แล้วนะเนี่ยอยู่ในรถนะเนี่ยร้อนแหกๆเหรอลูก หืม ร้อนแหกๆเหรอครับ ก็เปิดแอร์แล้วนะ อืม